สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ในเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสที่จะมารำลึกถึงพระคุณความรักของพระเจ้า ด้วยการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า และขอบคุณพระเจ้าที่ให้ข้าพเจ้ามีโอกาสที่จะนำพระคำของพระเจ้าหนุนใจกันและกันในเช้าวันนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะถ้อยคำแห่งการหนุนน้ำใจอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ ห้าสิบหก ข้อที่ หนึ่งถึงสี่ อยากจะหนุนใจซึ่งกันและกันในหัวข้อที่บอกว่าอย่ากลัวแต่จงวางใจในพระเจ้านะคะ พระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้ค่ะ บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์ เพราะคนเหยียดย่ำข้าพระองค์ ชนคู่อริบีบบังคับข้าพระองค์วันยังค่ำ พวกศัตรูของข้าพระองค์เหยียดย่ำข้าพระองค์วันยังค่ำ เพราะหลายคนต่อสู้ข้าพระองค์อย่างทะนง เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระเจ้า ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญ พระวจนะของพระองค์ในพระเจ้า ข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว เนื้อหนังจะกระทำอะไรแก่ข้าพเจ้าได้ ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับพระคำของพระเจ้าที่หนุนใจเรา ให้เรารู้ว่าในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ เราอาจจะเผชิญเรื่องราวต่างๆ หลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ที่กระทำต่อเรา หรือเหตุการณ์หลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา หรือหลายคนอาจจะไม่ได้ชื่นชอบ และไม่เพียงแค่ไม่ชื่นชอบเท่านั้น แต่คอยเหยียดย่ำ หรือว่าคอยที่จะโจมตีเรานะคะ แต่พระคำของพระเจ้าผ่านพระธรรมตอนนี้ซึ่งกษัตริย์ดาวิดเป็นผู้เขียนขึ้น ทำให้เราเห็นถึงการที่กษัตริย์ดาวิดเห็นการปกป้องของพระเจ้าแม้ในขณะที่เขากำลังเผชิญกับความยากลำบาก แม้ในขณะที่เขาเอ่อเผชิญกับการถูกจับแล้วก็การถูกค้นหาเขานะคะ เพื่อที่จะทำร้ายเขานะคะ เมื่อชาวฟิลิสเตียจับเขาแล้วก็จะทำร้ายเขา เมื่อเขาหนีไปยังเมืองกัต แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือพระเจ้าทรงอยู่กับกษัตริย์ดาวิดแล้วก็ไม่ได้ทอดทิ้งเขาเลย ดังนั้นสิ่งที่เขาพบพระคุณของพระเจ้าแม้ในขณะที่เขาอยู่ในต่างเมือง อยู่ในเมืองของคนที่เป็นศัตรูกับเขา อยู่ในท่ามกลางสายตาและผู้คนที่คอยที่จะเหยียบย่ำและทำร้ายเขา สิ่งที่เขาเห็นพระคุณพระเจ้านั่นก็คือ พระเจ้าอยู่กับเขา ดังนั้นเขาจึงมั่นใจและไม่มีความกลัว แม้ว่าสถานการณ์รอบด้านรอบข้างจะเป็นสถานการณ์ที่น่ากลัว แต่กษัตริย์ดาวิดไม่กลัว เพราะในข้อที่สามบอกว่าเมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ดังนั้นความกลัวของเขาถูกขจัดออกไป เมื่อเขา มองดูที่พระเจ้า เมื่อเขา มั่นใจในการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย ดังนั้นกษัตริย์ดาวิดบอกว่าท่านวางใจในพระองค์ ท่านมั่นใจว่าพระเจ้าที่ อยู่กับท่านนั้น มีอำนาจเหนือสิ่งเหล่านี้นะคะ เหนือความยากลำบาก เหนือผู้คนที่ บีบบังคับหรือดูหมิ่นเหยียบหยามท่านที่ทะนงตัวต่อท่าน แต่ท่านมั่นใจว่าพระเจ้าที่ทรงอยู่กับท่านนั้น จะทรงนำท่านและปกป้องท่าน ในขณะที่ศัตรูคอยอยู่รอบด้าน แต่พระเจ้าจะทรงปกป้องท่านนะ นี่คือสิ่งที่ท่านวางใจในพระเจ้า ดังนั้นท่านจึงไม่ได้กลัวคนรอบคนรอบข้างนะคะ ท่ามกลางปัญหาที่อยู่รอบตัว เพราะเมื่อเราอ่านข้อห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปเราจะพบหลายอย่างจริงๆที่ท่านเผชิญ แต่สุดท้ายแล้ว ท่านก็ไม่ได้ปล่อยให้ความกลัวเหล่านั้นทำให้ท่านล้มลง เพราะท่านวางใจในพระเจ้า ข้อที่สี่จึงบอกให้เราได้เห็นบอกว่า อันนี้คือหัวใจของกษัตริย์ดาวิดที่ท่านมั่นใจแบบนี้นะคะ ว่าในพระเจ้าผู้ที่กษัตริย์ดาวิดสรรเสริญพระวจนะของพระเจ้านะคะ ในพระเจ้า กษัตริย์ดาวิดจะวางใจโดยปราศจากความกลัว ท่านจะไม่กลัว แม้ว่าเนื้อหนังนั้นภายภายนอกนั้นอาจจะมีเรื่องราวมากมายที่น่ากลัว แต่ เมื่อท่านมองดูที่พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่ท่านสรรเสริญ เมื่อท่านมองพระวจนะคำของพระเจ้า เมื่อท่าน ใคร่ครวญพระสัญญาของพระเจ้า ท่านจึงมั่นใจ และท่านวางใจในพระเจ้าโดยปราศจากความกลัว ท่านไม่กลัวแม้ว่าเนื้อหนังนั้นนะคะเนื้อหนังนั้นก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรกับท่านได้ หมายถึงปัญหารอบรอบข้างนั้นจะไม่สามารถ ทำอะไรท่านได้ เพราะท่านวางใจในพระสัญญาของพระเจ้า ท่านวางใจในความรัก วางใจในการทรงสถิตอยู่ วางใจในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ที่เป็นพระเจ้าผู้ที่ท่านสรรเสริญ ดังนั้นนี่ก็ควรที่จะเป็นหัวใจของเราทั้งหลายด้วยนะคะ เพราะว่าทุกๆวันเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีเรื่องราวมากมายที่เราเผชิญ หลายๆเรื่องเป็นเรื่องความกลัว หลายๆเรื่องเป็นเรื่องที่ยากลำบากในการเผชิญจริงๆ เมื่อเรามองปัญหาแน่นอนว่าเราจะเห็นปัญหาใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเมื่อเรามองดูที่พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นพระเจ้าผู้รักเรา เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถที่จะไว้วางใจในการทรงนำของพระเจ้า เชื่อมั่นว่าเราจะสามารถไว้วางใจพระเจ้าที่เราเชื่อว่าพระองค์จะทรงนำเราให้เราผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆความยากลำบากต่างๆไม่ได้หมายความว่าเราที่เป็นลูกของพระเจ้าจะไม่ได้เผชิญความยากลำบาก แต่ ขอบคุณพระเจ้าที่เราที่ไว้วางใจในพระเจ้านั้นพระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะทรงดำรงอยู่กับเราและพระองค์จะนำเราให้เราสามารถที่จะเผชิญและก้าวผ่าน เรื่องราวต่างๆดังที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้นะคะในพระธรรมฟิลิปปีบอกว่า ท่านสามารถเผชิญทุกสิ่งได้นั้นไม่ใช่โดยกำลังของท่านเอง แต่โดยกำลังของพระเจ้าโดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังเรา ดังนั้น เป็นเรื่องธรรมดาชีวิตที่แม้เราที่เป็นลูกของพระเจ้าก็เจอความยากลำบากด้วย แต่เราที่เป็นลูกของพระเจ้า มีข้อดีและมีพระคุณของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นั่นคือเราได้รับการเสริมกำลังจากพระเจ้าอยู่เสมอ ดังนั้นขอพระเจ้าทรงนำเราทั้งหลายนะคะทรงหนุนน้ำใจเราหนุนกำลังเราไม่ว่าพี่น้องกำลังเผชิญความยากลำบากในครอบครัว ไม่รู้จะดูแลลูกๆยังไงดีไม่รู้ว่าจะ หาค่าใช้จ่ายจากที่ไหนให้เพียงพอในการใช้จ่ายในครอบครัวไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ที่กำลังเกิดขึ้นกับเราเกิดขึ้นกับครอบครัวเกิดขึ้นกับลูกๆเกิดขึ้นกับญาติพี่น้อง เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแต่ มั่นใจว่าพระเจ้าที่เราไว้วางใจทรงอยู่กับเราแม้ในขณะนี้เราอาจจะมีความกลัวแต่ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเรา ให้เราวางใจในพระเจ้าให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าที่เราเชื่อพระองค์จะทรงนำวิถีและนำหนทางที่เหมาะสมในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นขอให้เราทั้งหลายเองที่จะไว้วางใจในพระเจ้าโดยไม่เลิกละที่จะไว้วางใจพระองค์ไม่เลิกละที่จะอธิษฐานไม่เลิกละที่จะร่วมมือกับพระเจ้าในการแก้ไขเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ขอให้เราทั้งหลายให้พระเจ้าได้เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเรา ที่เป็นพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลาง ทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราให้พระเจ้าได้เป็นส่วน ในทุกๆส่วนของชีวิตเรานะคะ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านให้เราทั้งหลายเองที่จะได้รับการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ให้เรามีความเชื่อหนักแน่นมั่นคงและไม่เลิกละที่จะขอกำลังอธิษฐานต่อพระเจ้าในทุกๆเรื่องและจงวางใจในพระเจ้าอย่ากลัวเลยนะคะขอพระเจ้าช่วยเรานะคะเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์ที่ทรงมอบให้กับเรา หลายครั้งปัญหาต่างๆทำให้เรารู้สึกกลัวกระวนกระวาย แล้วก็รู้สึกท้อแท้ใจ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ และเป็นพระเจ้าที่เราสามารถที่จะไว้วางใจพระองค์ เป็นพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังให้กับเรา เป็นพระเจ้าที่รักษาพระสัญญาของพระองค์ ดังนั้นเราจึงมั่นใจว่าเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์ ทูลขอการช่วยกู้ การช่วยเหลือจากพระองค์ พระองค์จะทรงฟังและพระองค์จะทรงช่วยเรา แม้วันนี้เราจะยังไม่พบทางออก แต่เราก็วางใจในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงนำเรา และให้เรานั้นได้มีหนทางที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในการที่จะแก้ไขเรื่องราวต่างๆ ขอทรงโปรดเสริมกำลังความเชื่อที่เข้มแข็งให้กับเราทั้งหลายทุกๆคน ขอมอบทุกๆปัญหาทุกๆเรื่องราวของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ